สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรัก การต่อนกเขาใหญ่ ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับมาหา ทีมงานนะครับอีก เช่นเคยนะครับผม วันนี้มีของมาให้ทำนะครับ <laughs> ต้องมาเข้า ซ่อมบำรุงนะครับวันนี้ก็จะเอาเพนียดนะครับพี่น้องครับดูครับเพนียด วันนั้นที่ไปต่อวันนั้นที่ได้นกเอี้ยงแล้วพี่น้องครับแล้วทีนี้เหล็กตรงนี้นะครับ ดูครับมันขาดนะจริงๆมันต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ ขาดปุ๊บนะครับก็ใช้เชือกครับวันนั้นก็ใช้เชือกนี้นะครับขึ้นต้นไม้นะครับ <laughs> มันนานแล้วครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวนู่นนะครับช่างใหญ่ของผมนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปคุยกับท่านนะครับ นี่นะครับผมช่างใหญ่อ้าวครับผมช่างต่อย
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้สวัสดีปีใหม่ไทย
สวัสดีครับ สวัสดีวันสงกรานต์ <laughs> ใกล้แล้วครับ
ครับผมใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับเป็นไงสบายดีช่วงนี้
สบายดีอยู่ครับอาจารย์
ได้ออกเรื่อยๆไหมช่าง
ไม่ค่อยได้ออกเลยครับทีมงาน เพราะว่า
ช่วงนี้มันไม่เหมาะเนาะ
ผมก็ ครับมันฮ้อนน้ำมันล่ะตั้งผม
เป็นไงนกนาทามเราตัวนี้
ย
คึกไหมั
งบ่คึกปานใดครับ
โอ
คึกบางหม่อง
้ ครับ
บางที่บางหม่องที่มันเขาออกครับ
เพราะว่า นาทามนี่คือมันจะอุดมสมบูรณ์มากกว่าโคกตอนนี้เนาะถือก็
ครับครับ
คือพูดง่ายๆว่ามันมีน้ำมีอะไรแบบนั่นกว่านะครับอยู่ทางโคกทางโคกนี่
ครับ ส่วน
แห้งจริงๆ
ครับส่วนมากมันสิแห้งอยู่อ่ะโอ้ยมันสิหาวอยู่อันรอพ่องครับ ริมกับฟังพ่องครับ
อ๋อริมน้ำพองเนี่ยครับเพราะว่ามันมีน้ำมีอะไรไม่ขาดเนาะตรงนี้ครับผม
ครับ ครับ
ก็วันนี้ก็ นะครับมีเพนียด นะครับมาให้ ซ่อมให้ดูครับช่างวันนั้นนี่แหละที่ได้นกเอี้ยงวันนั้นนะ
ครับครับ อ๋อ ครับครับ
<laughs> ฝั่งนี้เลย นะครับผมได้เอาเชือกนะครับได้ตัดเชือกไอ้ที่คุมนะครับ งานนั้นไว้นะครับเอากรรไกรก็ได้กรรไกรตัด เนาะ
มีดอาจารย์
นี่ ครับนี่นะครับดูครับว่า มันหักแล้วพี่น้องครับซึ่งมันใช้มานานมากจำได้ไหมว่าทำมากี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้หลายปีเด้
รุ่นแรก
ครับ
นี่แหละครับรุ่นแรกของช่างต่อยเลยนะครับ
หลาย
ที่ทำ
หลายปีอาจารย์
เนี่ยครับ <laughs> ดูครับผม
<laughs>
อันนี้หักนะครับ นะแล้วแต่ลูกค้าสั่งใช่ไหมครับ
ครับ ล่าสุดที่นั่น อยู่วิรุวันนี่ครับแต่ว่าเขาอยู่
ครับ
ไอ้ ชุมใกล้ๆกับชุมแพนี่แหละครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเขา
ก็พอได้อยู่เนาะช่างเนาะอันนี้เนาะ
ได้
จะยากไหมนี่จะแบบ
บ่ยากดอกครับอาจารย์
แค่ตัดตรงนี้ออกเนาะครับเพราะว่าไอ้เหล็กพวกนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนอยู่แล้ว
ครับ บ่ได้เปลี่ยนครับผม
ครับเนี่ยนะครับผมถือไปวันนั้นก็หลุดมันโดนเหงื่อนะครับด้วยเวลาเราจับหิ้วอย่างเงี้ยนะครับ เราไป
บ่ เห็นอาจารย์มาทางถ้ำโดนแล้ว
โอ้ครับผมไม่ได้มาต่อ ทางไทม์นานแล้วติดนกพูแล้วช่าง บ้านเราเรียกว่าติดอ้อยต้อย
อาจารย์นั่นปีเทอมบ่ครับ
ครับปิดเทอมแล้ว
อ๋อครับ
ครับผมก็เลยนะครับก็ มาดูเพนียดช่างด้วยนะครับเห็นลงในช่องนี่มีทั้งคอนบนโอ้โหเยอะแยะสารพัด
นี่ครับแล้วแต่ไอ้ประเภทใส่งานเนาะอาจารย์
นะครับ ครับ
มันก็แบ่งออกอยู่เนาะ
เห็นว่าเพนียดของช่างตัวนี้ก็คือขึ้นจอมเป็นแล้วนะครับพี่น้องครับสวยมากเลยนะ
เพราะว่า ขึ้นจอมนี่มันขึ้นมาแต่แรกๆเลยอาจารย์
ครับ
แรกๆแต่ตาใส
ครับ
ตาตุนที่
ครับ
เทศแรกๆเลยแต่สมัยปีนไหมครับ
ครับ อ่า
บัดนี้มันก็มาพัฒนา
อ่า ครับ
นำพวกที่เขาเฮ็ดตลาดนะการตลาด
อืม
บาดนี้
ครับ
มันก็ขึ้นมาแต่ใดแต่ไรหรอกครับจอมแบบนั้น
อ่า คือมันมีมาตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าเอกลักษณ์ของช่างนี่แต่ก่อนจะเป็นแบบนี้เลยนะครับทีนี้เริ่มมาแบบ
ครับ
บ้านเราเรียกว่าเก้าจอมใช่ไหมครับ
จอมแบบเย้ยแล้วแต่สิเอิ้นเนาะครับเย้ยแมงมุมก็ได้ครับ
อ่า ครับ ครับเห็นมีคอนบนด้วยนะครับพี่น้องครับอันนี้ทำเองนะครับเห็นว่าหมาแล้วนะมาชมหน่อยเราอันนี้เอาเพนียดพังไว้ก่อนนะครับ
ครับ
<laughs> โอ้แต่ว่าทิ้งมันไม่ได้นะครับเพนียดเนี่ยเพราะว่าหมาจริงๆคู่กับเจ้าสองนะครับเพนียดเนี่ย
ครับ
นะครับโอ้คอนบนนะ
มัน สำหรับเขตที่มันมีนกหลายอาจารย์
โอ้ ครับ
ครับ อยากเบิ่ง
ครับ
ความแปลกใหม่
ครับนี่แหละ ตามที่ผมเทียบนะครับตามที่ผมเทียบก็คือ เป็นคล้ายๆคอนเทียมนะครับคอนเทียมนกนั่นแหละนะครับดูครับมันสูงจริงนะจริงๆถ้าคอนปกติแล้วก็จะประมาณนี้เนาะช่างเนาะ
ครับ ครับ
ครับประมาณนี้คอนจะประมาณนี้นะครับ โดยประมาณเลยนะครับ
แต่ว่าวิเคราะห์แล้วกันแล้วแต่ไอ้พื้นที่หลายอาจารย์
ครับเป็นยังไงพื้นที่หมายถึงว่า
แล้วแต่พื้นที่ที่มีนกหลายกับนกแบบว่านิสัยนก
ครับ
ป่าแถวเฮานี่มันอยากเหยียบยากอยู่ครับ
ก็ยังเหมือนเดิมอยู่
ครับอยากเหยียบค้อนบนยาก
เป็นเพราะว่า มันรู้จักเพนียดหรือว่ายังไงช่าง
บ่แม่นครับส่วนมากนกแถวเฮามันสิติดแบบค้อนไต่นี่มันนี่ เทียมกันมันสิโดดดีนะอาจารย์
อ๋อ
อันนี้ก็ยังสงสัยอยู่ครับนี่
ครับ
แบบว่านกมันใจจังใดแต่ละพื้นที่มันใจบ่คือกันครับ
โอ้แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน
บางที่ทางจังหวัดอื่นหรือนั่นมันอาจจะคุ้นคน
อืม
คุ้นของเฮามันบ่คุ้นแล้ว
ครับ
ป่าแท้ๆเลย
ครับมันก็มีส่วนเนาะ
ครับ
ครับผมโอ้อันนี้คอนบนนะครับพี่น้องครับ เป็นไงกระแสตอบรับดีไหมช่างคอนบน
มันก็ดีอยู่ครับเอาไปใส่จังหวัดของท่านนั่นละ
ครับ เออ
จังหวัด
แต่ถ้าเป็นเขตบ้านเราเนี่ยต้องใช้แบบไหนช่าง
สองชาน
สองชานแบบเดิม
ดีที่สุดครับ
ดีที่สุดใช่ไหม
โอกาสได้สูง โอกาสได้สูงหลายจานสองชานนี่
อืม ครับ อันนี้ผมก็ไม่ถนัดนะครับเรื่องว่า ได้ไม่ได้อะไรยังไงผมก็วิเคราะห์ตามของผม นะครับ ต้องเป็นช่างพะเนียดถึงจะรู้เพราะว่าทำแล้วก็ไปทดลองเองก็จะรู้ดี
ครับ ครับ
นะครับตัวนี้
ผมไปทดลองเนาะ
ครับ
พระเตเริ่มเฮ็ดนี่ได้3 ตัว3ตัวที่ว่าส่งไปลูกค้า
ครับ อันนี้ใช่ไหมอันนี้หรืออ๋อหรืออ๋อ
บ่ครับส่งแล้วครับส่งเรียบร้อยแล้ว
ครับอันนี้ก็ยังมีสั่งมาอีกนะครับ
ครับครับมีครับ
ครับ
ส่วนมากผมก็อยากแนะนำ แล้วแต่มักแหละวะแต่ว่า
ครับอันนี้เป็นสองชานนะครับ
ทางบ้าน ทางขอนแก่นนี่ครับทางลำพองนี่แหละ
ครับทางบ้านเรานี่ก็คือเอาแบบนี้ดีกว่าเนาะ
โอกาส
ผมก็ยังชอบแบบนี้อยู่นะช่างผมก็ยังชอบแบบเป็นแบบดั้งเดิมของเรานี่แหละครับสองชานอย่างเงี้ย
โอกาสได้สูง
ครับโอ้อันนี้อีกหลังนึง นะครับ อันนี้มีคนจองแล้วใช่ไหมช่างเนี่ยครับ
ว่าจะส่งนี่แหละก็เลย รอๆอยู่ครับอาจจะตีสงกรานต์อาจารย์
ครับ ใช่ช่วงนี้สงกรานต์รถไม่วิ่งครับช่วงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นสองชานโอ้โหอันนี้แบบหยดน้ำ
ครับ
นะครับใหญ่มาก
อันนี้ ยาว
ครับ
เอายาว
ครับก็ถือว่ามาเยี่ยมยาม ถามข่าวกันนะครับก็มาซ่อมเพนียดนี่แหละครับผม นะทิ้งไม่ได้จริงๆครับเพนียดเนี่ยนะครับมันคู่กับเจ้าสองแล้วนะครับมันหมานจริงๆนะครับดูครับการใช้มา
ครับ
2-3 ปีแล้ว นะครับมันต้องมีซ่อมบำรุงบ้างก็เป็นธรรมดานะครับตรงนี้ นะครับก็จะให้ช่างทำให้นะครับผมเอาละพี่น้องครับก็คงจะไม่รบกวน เวลาช่างมากจนเกินไปเพราะว่าช่างจะต้องทำงานนะครับส่งนะครับถึงจะเป็นหยุดช่วงสงกรานต์ช่างก็ไม่ได้หยุดเนาะช่างเนาะ
ครับ
ครับ
บ่หยุดหรอกอาจารย์
เพราะว่าต้องเร่งให้ลูกค้านะครับผมก็ถือว่าเป็นโอกาสดีไม่ได้แบบว่ารีบช่วงนี้ก็ทำไปนะเท่าที่ทำได้
เพราะว่า ครับ ครับ
นะครับผมเอาละพี่น้องครับก็ เอาไว้ประมาณนี้นะครับยังไงก็เดี๋ยวรอดูโฉมใหม่ของเพนียดนี่จะเป็นยังก็ไม่ต่างกันหรอกครับเพียงแต่ว่าเพิ่มตัวนี้ใหม่เข้าเท่านั้นเองนะครับผม เอาประมาณนี้ครับก็เช่นเคยครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิป จะได้ทำคลิปที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่มาใหม่นะครับก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับท่านไหนที่จะสั่งเพนียดกับช่างต่อยเป็นไงครับช่วงนี้มีคิวยังไง
มี
ประมาณ
ประมาณ ห้า
อ๋อคิว 5 5 หลัง6 หลังไงเนาะ
หกครับ ประมาณนี้ครับครับ
ครับก็สามารถสั่งได้ไม่ว่าจะเป็นคอนบนก็ทำให้
ครับ
นะครับ2ชานนะครับก็ทำให้เหมือนเดิมนะครับผมไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ครับ นี่ครับมีเจ้าของมาแล้วครับนอนเอ็ดเลียดลาดอยู่เนี่ย
ครับผมครับดูครับยังเหลือเยอะแล้วก็อูดูคอนครับเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับผม
เฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วอาจารย์ครับ
ครับ ครับก็
ก็